ดูแค่สีก็รู้นะลุงว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นตัวร้าย
หุบปากเลยหลานถ้าอย่างนั้นเราต้องมาประชันกันหน่อยแล้วล่ะหลาน
หรือว่าเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมหรือว่าปีกของเขาหรือเปล่า เฮ้ย โคตรเข้าสุดๆเข้าชิปเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel HeadBusy ทุกคน
และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ
Troll Face หน้าหลอน EP ที่57ครับผม
ดีดเลยนะเอง
สุดยอดเลยคุณลุงครับ map Standard มีคนเอามา Remake ใหม่ใส่หญ้าใส่อะไรสดชื่นโอ้แม่ทำบรรยากาศได้ดีจริงๆเลย
หลานรักมีเพื่อนมาหานะหลาน
เดิฟเหรอครับลุง
เหมือนจะไม่ใช่นะหลานรัก
อ้าว นั่นมันนาย thank you นี่นะ นายไม่ถือลูกโป่งแล้วล่ะเพื่อนทำไมรอบนี้นายมาถือเค้กอย่างนั้นล่ะรอด้วยสิเพื่อนโอ้โหเค้กน่ากินมากเลย
เขายังเป็นคนดีเหมือนเดิมเลยนะหลานรักดูสิเขาไม่ทำร้ายใครเลย
รอบนี้ถือเค้กแฮะแต่ไม่พอมีเลือดแค่150เองนะเนี่ยอุ้ยน่ารักเหมือนเดิมครับทุกคนครับถ้าเราไปสะกิดเขาเนี่ยเขาอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรก็ได้นะครับ ดูนะว่าตัวนี้เขาจะ เปลี่ยนไปอะไรไหมน่าจะโกรธเราแหละ1 2 3ปาบไป เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเฮ้ยเดินตามเราเลยเฮ้ยลุงเขากระโดดแล้วลุงเขากระโดดเฉยๆอ่ะ
เขาอาจจะเข้าใจว่าหลานอยากจะกินเค้กกับเขาก็ได้นะหลานรัก
โอ้ยนายจะเป็นคนดีเหลือเกิน
เขาว่าคนดีแต่มึงน่ะคนชั่วเลยหลาน
ทีนี้แหละครับลุงเขาวิ่งตามแล้วนะดูเขาก็โดดตามด้วยเขา <laughs> ขอบคุณสำหรับเค้กนะเพื่อน
อ้าว
Thank you for 110โอเคทำไมต้อง110ด้วยนะครับลุงเขาโคตรจะเป็นคนดีเลยนะทุกคนครับขนาดว่าเราไปสะกิดเขาแล้วเนี่ยปกติถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเขาจะโกรธเราใช่ไหมตัวนี้เขาเนี่ยกระโดดตามเราเอาเค้กมาเสิร์ฟเราต่อด้วย <laughs> โอ้ย มาอีกแล้วเอา Universal Devourer นี่ด้วยว่าคนทำแพ็คโทนี่จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยลุง
ลองดูหลานรักแต่ละตัวมันก็อาจจะแตกต่างไปกันเลยนะหลาน
อ่ะลองดูตัวนี้กันครับ โอ้ย <laughs> ต่างจริงๆด้วยว่าลุงโคตรช่วยเลยตัวเขาดูเอียงๆแปลกๆนั่นเนี่ยลุงไหนดูเอฟเฟกต์การตีเขาหน่อยสิ โอ้ปล่อยอะไรสีแดงออกไปเนี่ย
หรือว่าโทตัวนี้จะเป็นประจำเดือนนะหลาน
ไปซื้อผ้าทำไมไม่โทรตัวนี้แล้วลุง จะว่าไปเวลาตีเขาค่อยตัวตรงขึ้นมาหน่อยนะครับลุง <laughs> ตัวเอียงอ๋อเดินแล้วตัวเอียงโอเคเวลาตีแล้วตัวตรงทำไมทุกแพ็คก็ถึงขยันทำ Universal Devourer กันจังเลยวะครับทุกคนครับมันมีอะไรพิเศษวะเนี่ย โหดสุดก็น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะครับทุกคนครับที่มันปล่อย black hole ออกมาได้ครับตอนนั้นน่ะโหดจริงเรามาดูการตายของเวอร์ชันนี้กันมาดีกว่า1 2 3โอ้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 ยโอ้ยิงแล้วหน้าเป็นสิว <laughs> ลุงรู้จักมีมอันนี้ดีใช่ไหมครับลุง
โอ้รู้จักเลยสิหลานรักใครๆก็เอาไปทำมีมทั้งนั้นละหลานเอ้ยหน้าโทนเวลาวิดีโอนะมันถึงช่วงพีคไอ้เจ้าโทตัวนี้มันจะยิ้มปากฉีกเลยละหลาน
แล้วลุงรู้เปล่าว่ามันมีให้เราเรียกมาด้วยนะลุง
พูดไปเล่นนะหลาน
นี่เลยฮองโท มาดูกัน1 2 3มันใช่ตัวนี้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่าทุกคนครับว่าเวลาเขาตีแล้วก็จะปากฉีกเหมือนในคลิปหรือเปล่าโอ้โหเลเซอร์ยิงว่ะ <laughs> เฮ้ยเพลงเร็วขึ้นเพลงเร็วขึ้น <laughs> โอเคดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่า1 2 3 ตายแล้วตรงพื้นมีอะไรสีเขียวๆด้วยนะเนี่ยประหลาดดีอันเนี้ยแปลกแต่ก็เท่ดี และมาถึงตัวไฮไลท์กันดีกว่าครับลุงครับนั่นก็คือตัวของฮอนไคก็อดเท่าที่ผมเคยไปสืบมานะทุกคนครับเจ้าฮอนไคก็อดเนี่ยมันเคยมีเวอร์ชันเก่าด้วยนะครับทุกคนครับซึ่งมันจะมีหน้าโทรขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ยแบบในรูปนี้เลยนะครับ <laughs> และเขาว่าอันว่านี่คือเวอร์ชันอัปเกรดของฮอนไคก็อดนะครับแม้เวอร์ชันเก่ายังไม่เคยดูกันเลยทีเดียว <laughs> จะเท่ขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าโอ้โห เท่ที่สุดเท่าที่เราเคยรีวิวมาแล้วก็ได้นะครับลุงโคตรเท่เลยเหมือนกันดั้มเลยอะโคตรชอบเลยชอบมากดูสิเดินโอ้โหเดิน <laughs> ทำไมมันเดินเร็วจังวะเฮ้ยค่อยๆเดินสิว่าโอ้โหความเท่หมดกัน ถึงแม้ว่าเวอร์ชันอัปเกรดนี้มันจะไม่มีความเป็น troll เหลืออยู่เลยก็ตามแต่นะทุกคนครับแต่ว่าเรื่องความเท่เนี่ยยกให้ไปเลยแบบ100 เต็ม 100ไปเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวส่งลุงไปดูเอฟเฟกต์การตีเขาหน่อยละกัน1 2 3ฟิว โอ้โห ยังเท่เลยโอ้โหคือฟาดลงมาครับแล้วก็ระเบิดลงมา มันจะเท่เกินไปหน่อยแล้วอ่ะอยากได้อยากได้
เฮ้ยหลานคิดว่าหลานมีหุ่นยนต์โถคนเดียวหรือยังไง ลุงเองก็มีเหมือนกัน ออกมาเลย Multiversal Protector <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเท่กว่ากัน
ดูแค่สีก็รู้นะลุงว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นตัวร้าย
งบปากเลยหลานถ้าอย่างนั้นเราต้องมาประชันกันหน่อยแล้วละหลาน
เอ
ไอ้หลานชั่วแกลืมเซตที่เขาตีกันอย่างนั้นเหรอ
ลืมครับลุง มาทุกคนครับเรามาดูกันดีกว่าว่า2ตัวนี้สู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับดูครับทุกคนมีตัวในดวงใจไหมส่วนตัวผมเชียร์ตัวสีขาวสุดใจเลยครับมันเท่สุดๆเลยหรือว่าตัวสีดำก็เท่ใช้ได้นะเนี่ย ใครจะเป็นฝ่ายชนะเรามาดูพร้อมกันเลยทุกคนครับเอาละครับศึกการต่อสู้ระหว่าง2ตัว ใครจะเป็นฝ่ายชนะโอ้โหสีขาวฟาดก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยหูแค่ทีเดียวโอ้โหสมกับเป็นตัวนี้โอ้โหพระเอกของเรา <laughs> เอาเป็นว่าเราไปดูแฟนกันตายเขาดีกว่าทุกคนครับ1 2 3ตายยังเท่เลยอ่ะ ตั้งแต่รีวิวมานะทุกคนครับไอ้เจ้านี่ถูกใจผมที่สุดแล้วอะจะว่าไปยังไม่ดูเอฟเฟกต์การตีของเจ้าตัวนี้เลยมาดูกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนกระทืบเฉยๆเลยเหรอ โอ้เสียดายที่ดีไซน์เท่แม่มาต่อมาก็ด้วยไฟการตายกันเลย1 2 3ยังไงตัวสีขาวก็ perfect ทั้งความเท่การตีแล้วก็การตายโอ้โหอันดับหนึ่งไปเลย เอาละทุกคนครับไหนๆ EP นี้ก็มาสายเท่ของโทกันแล้วนะครับทุกคนครับเรามาดูอีกตัวนึงดีกว่าที่ผมเองก็คิดว่าเท่สุดๆเลยเช่นกัน นี่เลย CST ครับนี่ครับโอ้โหดูรูปร่างเขาสิแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเท่แค่ไหนนี่โอ้ยทำไมเขามี6สัญลักษณ์ครับเนี่ยเนตรวงแหวนอย่างนั้นเหรอหรือดูปีกเขาสิโอ้โหมันช่างเข้ากับตัวเมื่อกี้เหลือเกินเลยครับทุกคนครับหรือว่าเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมหรือว่าปีกของเขาหรือเปล่า เฮ้ย โคตรเข้าสุดๆเข้าชิปเลยเท่โคตรโคตรโอ้โห EP นี่แม่งโอ้โหสุดยอดในความเท่บอกไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ2ตัวนี้อยู่คนละแพ็กกันนะครับทุกคนครับไม่ได้สร้างมาเพื่อให้มันเข้ากันแต่อย่างใดนะทุกคนครับแต่ว่ามันบังเอิญเหลือเกินมาเรามาดูเอฟเฟกต์การตีของตัวนี้กันดีกว่าทุกคนครับไป โอ้โหนี่การเดินนี่การเดินนี่เดินเดินแบบวับโอ้โห ไม่แล้ว อลังการด้วยนะหรือบางที2ตัวนี้อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันก็เป็นได้นะเนี่ยโหดูตัวนี้มีเลือดอยู่ที่เท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน300 ล้านดูไฟกันตายเดี๋ยวทุกคนครับมันต้องเท่แน่ๆเราคาดหวังในตัวไหนนะเพื่อน1 2 3เอาสิ โอ้โหตายแบบสีแบบ The Ruler ทุกคนครับพูดเลยครับทุกคนครับแพ็คนี้โคตรชอบเลยครับผมรวมตัวเท่ของเราโท แล้วทุกคนครับจบแล้วกับ EP 57 นะครับทุกคนครับทีติดกันหลาย EP แน่นอนครับทุกคนครับตัวนี้พลังเต็มเปี่ยมมากๆยังไงก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ HeadBusy นะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงกันหลานแล้วก็ Troll Face หน้าหลอน EP ต่อๆไปนะครับ เอาแล้วทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน